กับสายฝนชีช้าง ในงานเปิดวิกบิ๊ก3 Best and Beyond วันก่อน ได้เจอสองพระเอกหนุ่มจากละครสองเรื่องนะคะ นั่นก็คือเจมส์มาจากน่านฟ้าชลาลัย และหมากปริญจากจนกว่าจะได้รักกัน แถมมาคนเดียวไม่มีนางเอกค่ะ เลยต้องรีบพุ่งตัวไปขยี้ว่าละครทั้งสองเรื่องมีความ best ดีที่สุด และ beyond เหนือกว่ายังไงบ้างค่ะ
Best and Beyond ตรงที่ว่าเป็นละครที่พูดถึงความรักระหว่างคำว่าพี่น้องครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยต้องแบบเข้าใจ feel นี้แน่ๆเลยว่ารักแบบพี่ๆน้องๆเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งปกติจะไม่ค่อยได้เห็นในละครครับเพราะฉะนั้น Best แน่นอนแล้วก็ Beyond ตรงที่ว่าไม่ค่อยได้ดูครับผมอย่าลืมไปดูนะครับน่านฟ้าชลาลัย
เออ รักแทบตายสุดท้ายมันได้แค่พี่น้องงี้เหรอ
ไม่รู้ต้องไปดูคือมันเป็นความรักแบบ
เออ
ต้องมีทั้งคำว่าพี่น้องแล้วก็เราอยากข้ามเส้นคำว่าพี่น้องไปแต่ข้ามไม่ได้เพราะมันมีแบบอดีตหลายอย่างมากที่ทำให้แบบเราต้องตัดสินใจครับ
เออ เออ
ตัวทั้งเราตัดสินใจทั้งนิชาก็ต้องตัดสินใจเหมือนกัน เป็นบทที่ผมอ่ะ ดีใจแล้วตื่นเต้นมากที่ได้เล่น เพราะผมว่า ทุกคนเข้าใจ feeling แบบรักแบบพี่ๆน้องๆรักแบบมีเส้นบางๆที่มันคั่นเอาไว้อยู่
อืม เออ
มันเป็นความรักที่แบบ มันไม่ได้แบบ100%แต่ feeling มัน100%นะแต่ว่ามันมีอะไรที่มันแบบเป็นอุปสรรคเต็มไปหมดเลย
อืม อ่า
Best นะครับ ไม่เคย ผมเชื่อว่าละครเรานะฮะเป็นละครที่ comedy ที่สุด
ในล็อตนี้
ในล็อตนี้แล้วนะ ก็รับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ตลกแน่นอนครับผม
Beyond ล่ะ Beyond
Beyond ก็ คุณผู้ชมนะครับจะได้เห็นเราสองคนนะครับหมากยาย่านะครับที่แบบ comedy สุดๆ แบบนี้เรื่องนี้เรื่องแรกแล้วก็ น่าจะเป็นเคมีที่ใหม่มากๆนะครับผมสำหรับเราสองคน
มันคือไปสุดแบบเหนือกว่าไปเลยในเรื่องความ
ใช่ เนี่ย
comedy ที่หมากไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
สุดแน่นอนแล้วจะไม่ได้บอกว่ามีแค่ comedy ด้วย
เออ
มีอย่างอื่นเต็มไปหมดเลยครับ
love scene เหรอคะ
หา
เออ love scene นี่มัน
โอ้ย
beyond เลยเหรอ
ไม่อยากขายของเอาจริงๆไปดู
รอดูทั้งสองเรื่องเลยค่ะ ในงานน่ะเขามาคนเดียว แต่ในชีวิตจริง มีนางเอกกันทั้งคู่เลยนะคะ ขอแซวหน่อย เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง